รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความสัมพันธ์ของคนใต้กับโนรามีมายาวนาน มีการถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นตามลำดับนะจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ เพราะถ้าเกิดศรีวิชัยก็โดยประมาณพศ หนึ่งพันสามร้อย กว่า ถึงปัจจุบันมานานมากนะเป็นพันกว่าปีนะครับ เพราะจึงฝังรากลึกในดินไทยภาคใต้ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่เติบโตขึ้นมานะครับ ตอนเล็กๆนะเล่นรำโนรา นะ มาเอาอะไรกะละมัง เอาไอ้ฝาหม้อนะมาตีเป็นเครื่องดนตรี แล้วก็มานั่งรำโนรากันพันหน้าไปข้างออกกะแหลนนอกจอกออกจากรัง ไอ้ปากก็ทำมาเทงตุ้งไอ้เทงตุ้งไอ้ที่ตีฉาบตีชิงอะไร ใช้ไอ้ภาชนะเครื่องครัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเมล็ดพันธุ์ของโนราในภาคใต้มันงอกมานานแล้ว
ในวันที่โลกของโนราได้ยืนหยัดผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ขณะที่หลายอย่างยังคงไว้เพื่อรักษาหัวใจสำคัญของโนรา
ในโรงเรียนตอนนี้สอนกันเยอะ ผมอยู่วลัยลักษณ์อาสมธรรมผมสอนมาแล้วสามรุ่นก็สองร้อยกว่าคน โดยเชิญเนี่ยโนราธรรมนิตเนี่ยมาสอน โนราละไมใครต่อใครเนี่ยมาสอนกันนะครับ ถ้าไม่มีสืบทอดคือความโดดเด่นของไทยภาคใต้ก็จะหดไปเลย นะครับ ที่ว่าหดไปเพราะว่ามโนรานี่คือตัวที่แสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งของดินแดนไทยภาคใต้
มโนราเป็นศาสตร์และศิลป์ศิลป์นี้ให้ความบันเทิงเพราะฉะนั้นการนิยมในอดีตนี้มันจะแสดงออกในเรื่องของความบันเทิงมากกว่าเพราะว่าคนจะมีการแสดงมโนราก็จะไปดูมันเป็นความนิยมแต่พอเปลี่ยนผ่านยุคปัจจุบันเนี่ยด้วยสื่อ ไม่ว่าทางช่องทีวีหรือว่าโซเชียลทำให้คนเนี่ยสามารถเรียนรู้กับอาจารย์ได้ ผู้รู้จริงๆได้เรียนรู้จากสื่อโซเชียลได้เพราะฉะนั้นยุคการเปลี่ยนแปลงการนิยมชมชอบเนี่ยมันจะเปลี่ยนผ่านไปโดยการใช้สื่อเป็นหลักถ้าได้ถ่ายทอดโดยคนรุ่นใหม่เนี่ยมันจะทำให้เด็กให้ให้เกิดความนิยมมากขึ้นในความรู้สึกผมผมคิดว่ามโนราไม่มีวันตายคนเราเมื่อไม่สบายใจไปหาหมอ หมอก็รักษาเราในทางในทางชีวะ ชีววิทยาแต่ในชะในทางความรู้สึกมิติของหัวใจอ่ะมันมันกำลังใจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ให้ให้โนรานี่มันต่อยอดไม่มีวันตายเพราะว่าอย่างน้อยวันนี้พอพึ่งอะไรไม่ได้ก็เรามีตายายโนราแล้วก็บนบานศาลกล่าวอย่างน้อย ไอ้มุ่งหวังทางด้านความรู้สึกให้มันสำเร็จเนี่ยมันมันก็ก็คงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบางคนพอพอมันได้กำลังใจแล้วคนเราเมื่อมีกำลังใจทำอะไรมันก็จะจะสำเร็จ
โนรานับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษสั่งสมภูมิปัญญาสร้างมาอย่างยาวนาน จึงเป็นหน้าที่ของคนรุ่นปัจจุบันในการอนุรักษ์สืบสานศิลปะการแสดงพื้นบ้านนี้ไม่ให้สูญหายไปในกระแสของกาลเวลา และวิธีหนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งโนราขึ้นมา
การสืบทอดสมัยก่อนโนราก็โดยให้โนราที่มีความรู้ความสามารถจริงๆนะครับมาสอนเช่นขุนอุปถัมภ์นรากรพัทลุงอย่างนี้โนรามดริ้นนครศรีธรรมราชนี่แหละหรือโนรายกชูบัวนะครับหลังจาก นั้นก็จะเอาเด็กมาฝึกแต่การฝึกนั้นเป็นการฝึกจริงจังมากนะครับเช่นการรำมือนี่ต้องเด้งคำว่ามือเด้งนี่คือ ต้องเด้งจริงๆอ่ะงอนเพราะการฝึกต้องไปอยู่ที่บ้านนะครับนะไปอยู่ที่บ้านไปอยู่กับครูแล้วครูก็จะฝึกเช้าฝึกเย็นแล้วการสืบทอดปัจจุบันเปลี่ยนจากบ้านครูโนราส่วนใหญ่ก็มาตั้งเป็นกลุ่มนะไม่เป็นกลุ่มก็สถานศึกษาแล้วก็เชิญวิทยากรที่เก่งโนรานะครับหรือโนราชีพมาสอนนะก็สอนไปตามแบบเดิมนี้ก็สอนทั้งสิบสองท่านนี้ก็สอนแต่การประยุกต์นะก็จะเข้าไปด้วยหรือการขับบทขับอะไรนี่ก็ปรับเปลี่ยนไปนะการใช้หางเสียงปลายเสียงอะไรเนี่ยบางทีก็มีตลกหรือทะลึ่งเข้าไปมากกว่าเดิมนะครับนะเพราะการถ่ายทอดในปัจจุบันนี้จึงเป็นลักษณะการผสมผสาน
โดยพื้นฐานประเพณีการสืบทอดโนรานั้นจะดำเนินการฝึกฝน อบรม สั่งสอนการเป็นโนราที่บ้านของครู ซึ่งเป็นโนราใหญ่ผู้ประกอบพิธีกรรมเท่านั้น ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้มีความพยายามจะสืบทอดโนราผ่านสถาบันการศึกษาแผนใหม่ โดยมีการเชิญท่านขุนอุปถัมภ์นรากร หรือโนราพุ่มเทวา ให้สอนการรำโนราให้กับนักเรียนฝึกหัดครูที่โรงเรียนฝึกหัดครูสตรีสงขลา
พอจันทโรดย้ายมาบางปีปีหนึ่งสาม ไอ้ตะกุนนั้น ยกทีมไปซ่อนเลย ซ่อนแบบเข้มสิบวันสิบคืน ช่วงปิดเทอมอันนี้เอาจริงเอาจริงหมายความว่ามีนายโรงแล้วก็มีการ ไปรำ เหมือนกับโนราอาชีพมีการแสดงเรื่องเรื่องที่แสดงก็เขียนขึ้นเป็นเรื่อง จักจักวงวงหรือเรื่องในในจาดอกซึ่งอันนี้มันทำให้ ฮือฮากันในระดับในระดับชาวบ้าน ทีนี้ที่ฮือฮาในระดับการศึกษาเช่นว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยม เหมือนม่อมกึกกฤษไปไปตรงกล้านี่ก็ก็เอาตะกุนไปรำให้แล่ซึ่ง เมื่อก้าวกระจายมันก็ทำให้ให้ดังขึ้นดังขึ้น โดยเฉพาะผู้บริหารชุ่งๆก็เห็นความสำคัญขึ้นก็เลยได้ขยายความสำคัญเนี้ยออกนอกในสถานวิไลครูเวครูมันก็จ้อนครูครูที่ได้เรื่องความรู้นี้ก็ไปจ้อนต่อให้นักเรียนมันทำให้เกิดความกว้างขึ้น
การสอนรำในครั้งนั้นของโนราพุ่มเทวา ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างยิ่ง ของการพัฒนาศิลปะการร่ายรำ การร้องและการทำบทของโนรา เป็นการถ่ายทอดความรู้ทางนาฏยศิลป์ของโนราอย่างเป็นแบบแผน มีมาตรฐาน อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมต่อโลกของโนราที่เป็นวิถีของการแสดงในพิธีกรรม มาสู่พื้นที่ของการศึกษาสมัยใหม่
ผมนี่ก็เคยไปสอน นายเองนะเริ่มแรกบรรจุกลางแรกไปโรงเรียนแม่กรีหรือสวิงประชาสันก็สอนอยู่ราอยู่ปักนึง กระซิบเดือนพอยายมาโรงเรียน บันถามิรัมอยู่ห้าปีก็สอนนักศึกษาผู้ใหญ่คณีตั้ง ราชภัฏนครเขาก็ตัว ก็ให้โอนไป
กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาศิลปะการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่สามค่ะ เอกโนราค่ะ เรียนเกี่ยวกับนายโรงค่ะ แล้วก็เพลงทับเพลงโทน ผันหน้าค่ะ แล้วก็มีมีว่าบทว่ากลอนด้วยค่ะ การเรียนในคณะนี้นะคะหนูว่ามันให้หลายอย่างมากเลยค่ะหนึ่งเลยค่ะ ให้ความอดทนแก่เราค่ะ เพราะว่าการที่จะมารำโนราได้ การที่จะซ้อมโนราแต่ละครั้งอ่ะ หนูว่ามันเหนื่อยนะคะ แต่ว่าถ้าด้วยใจเรารักเราก็ทำได้ค่ะ เมื่อก่อนใช่ไหมคะ หนูคิดแค่จะรำแบบ เพื่อแบบมีความสามารถติดตัวเฉยๆ แต่ตอนนี้หนูคิดว่ามันได้หลายอย่างมากเลยค่ะ มันได้ทั้งแบบ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ รู้จักผู้คนมากขึ้น แล้วก็เหมือนมีงานเขาจะติดต่อมาทำให้เรามีรายได้เสริมมากขึ้นค่ะ
อยากให้โนราเนี่ยไม่ไม่ใช่อยู่อยู่แค่ว่าบุคลากรที่มีความรู้ครูโนราอย่างเดียวอยากให้ วิชาโนราเนี่ยเข้าไปสู่ สถาบันการศึกษาไม่ว่าตั้งแต่อนุบาลประถม มัธยมถ้าเราปลูกฝังเด็กเด็กตั้งแต่เล็กเด็กได้เรียนรู้จริงๆมีผู้รู้ไปไปไปสอนจริงๆเนี่ย จะทำให้มโนราเนี่ย ต่อยอดได้อยู่กับเราคนไทยได้อีกนานแสนนาน
จากสถาบันระดับอุดมศึกษา เมล็ดพันธุ์แห่งโนราได้ถูกหว่านกระจายไปในวงกว้างขึ้น ทุกวันนี้หลายโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่ภาคใต้ ได้ให้ความสำคัญกับการฝึกรำโนราในฐานะศิลปะพื้นบ้านที่แสดงอัตลักษณ์ของท้องถิ่น
การจัดการเรียนการสอนวิชาโนรานะคะหลักๆเลยคือหนึ่งจะบรรจุอยู่ในหลักสูตรของสถานศึกษาก็คือจะเป็นวิชาหลักที่เป็นรายวิชาแผนการเรียนหรือว่ารายวิชาเพิ่มเติมแล้วก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมชุมนุมด้วยแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมหลักของโรงเรียนห้วยยอดด้วยค่ะทางโรงเรียนจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับหลักสูตรการรำโนราเพราะถือว่าเป็นหลักสูตรท้องถิ่นที่เน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ไว้เพราะว่าเด็กโรงเรียนห้วยยอดค่อนข้างจะมี สายตระกูลโนราที่เป็นของนักเรียนเองในแต่ละพื้นถิ่นครูเป็นสื่อสำคัญที่ให้เด็กได้เห็นแรงจูงใจที่จะรักเพราะว่า ตลอดตลอดระยะเวลาที่ฝึกสอนก็จะเอาตัวครูเป็นสื่อในการสอนไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำการทำบทหรือว่าการบรรเลงดนตรีทุกอย่างเด็กก็จะเกิดใจรักเพราะว่าศาสตร์เหล่านี้จะต้องได้รับการถ่ายทอดที่ ที่เป็นเป็นแบบแผนที่ถูกต้องเขาก็จะมี จุดยืนเป็นของตัวเองได้ว่าตัวเองรักอะไรชอบอะไรเด็กๆรุ่นต่อรุ่นที่ได้จบไปอะค่ะก็จะยึดแบบอย่างตามคุณครูในในส่วนของอาชีพหรือว่าอนาคตที่อยากจะประกอบอาชีพก็ดีแล้วก็ปัจจุบันในในส่วนของกระบวนการเรียนการสอนก็ พี่ก็จะสอนน้องได้ทุกอย่างก็จะเกิดแรงจูงใจแล้วก็ผลักดันให้เด็กๆได้รักในในศาสตร์การรำโนราค่ะ
เพราะโนราเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ เราจึงให้ความสำคัญและสนใจเกี่ยวกับการรำโนราค่ะ ในกลุ่มของหนูก็มีสนใจค่ะ เพราะว่าการนำโนรานำไป ประกอบอาชีพต่อได้ค่ะ
หนูเล่นดนตรีทับค่ะ ที่บ้านมีอ่ามีการฝึกซ้อมโนราอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเรียนรู้จากคุณตาด้วยแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยค่ะ ปกติทับจะผู้ชายจะตีค่ะ แล้วก็อยากลองตีดูว่าตีได้ไหมค่ะ ก็สนุกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ อยากสืบสานวัฒนธรรมของภาคใต้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้วัยรุ่นมามาลองแบบ เกี่ยวกับพวก ดนตรีพื้นบ้านค่ะ
ผมแสดงเป็นตัวพรานครับ ตัวตลกของมโนรา เพราะชอบในในการรำพรานครับ การแต่งตัวนะครับก็จะนุ่งโจงกระเบน แล้วก็คาดผ้าขาวม้า แล้วก็ใส่หน้ากากพรานครับ ผมคิดว่าการรำตัวพรานมันมีประโยชน์ในการ บางทีก็เอาไปใช้แสดงได้
หนูฝึกรำมาตั้งแต่เข้ามาศึกษาที่นี่เลยค่ะ เป็นระยะเวลา สาม ปีค่ะ ฝึกซ้อมกันเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ หลังเลิกเรียนวันละ หนึ่ง ชั่วโมง เช้าเย็นก่อนกลับบ้านค่ะ ส่วนใหญ่จะแสดงภายในสถานศึกษาค่ะ แต่นอกสถานศึกษาก็มีบ้าง เช่นงานชุมชน งานจังหวัดค่ะ
ล่าสุดก็จะเป็นความปลอดภัยในสถานศึกษาในโครงการวิถีใหม่วิถีคุณภาพแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับระดับชาติค่ะอันนี้เป็นรางวัลที่ถือว่า โรงเรียนได้ใช้โนราในการขับเคลื่อน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเพราะว่านักเรียนได้มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าการบรรเลงหรือว่าการใช้บทกลอนเพราะว่าจะมีการผสมผสานระหว่างที่เป็นบทภาษาอังกฤษเข้ามาด้วยเด็กก็จะมี ทักษะตรงนี้เพิ่มขึ้นค่ะ
แม้ยุคสมัยจะต่างไป รูปแบบของการสืบทอดโนราจะถูกปรับเปลี่ยนไป แต่กลิ่นอายของโลกโนรายังไหลเวียนอยู่ทั่วไปในบรรยากาศถิ่นใต้
ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆครับเพราะว่าที่บ้านมีเชื้อสายมโนราครับแล้วก็ชื่นชอบในท่วงท่าของโนราครับเพราะว่าโนรามีท่วงท่าที่สวยงามมีเอกลักษณ์ประจำตัวมีทั้งความอ่อนช้อย เอ่อการรำที่แข็งแรงและเวลาเรารำเนี่ยเราจะต้องสื่อให้เห็นว่า ท่าที่เราทำนั้นคือท่าอะไรเหมือนทำว่ามานี่ทำมามานี่ทำมามาให้รู้ว่าเรามา
หนูฝึกรำโนรามาตั้งแต่ม หนึ่ง ค่ะ หนูเคยไปประกวดที่พัทลุงและก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ หนูจะเอาความสามารถของหนูไปเป็น portfolio เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
พวกหนูก็เป็น เหมือนแบบรุ่นบุกเบิกค่ะ เวลามีงานก็ซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ ถ้าเราไปรำแบบ อ่อนอ่อนแอหรือว่าไม่แข็งแรงมันก็ไม่สวยงามอะค่ะ ที่บ้านหนูมีเชื้อสายอยู่แล้วค่ะ หนูก็เลยสนใจ ก็ดีใจค่ะที่ได้สานต่อมาจากปู่ย่าตายายค่ะ
เป็นลูกคู่มโนรา เล่นเครื่องดนตรีเป่าปี่ครับ ผมฝึกเป่าปี่ตอนตั้งแต่ม หนึ่ง ถ้าไม่มีปี่นะครับ ก็มโนราก็จะดูรำแบบ เฉยๆรำแบบดูไม่สดใส ปี่เป็นคนคิดเพลง ดูท่ารำแล้วก็เป่าเพลงตามที่ท่ารำที่รำครับ
ชุมนุมของเราก็คือชื่อชุมนุมอังกะลุงหันษาโนราโชค่ะ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานที่เราออกส่วนใหญ่นะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับการบริการชุมชนค่ะ ในเขตพื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็หน่วยงานที่ขอความอนุเคราะห์มาค่ะ แต่ละครั้งนะคะที่มีงาน คุณครูจะทำหน้าที่บอกว่า อ้าวเด็กๆ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด เช่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะลูก เดี๋ยวจะมีงาน เด็กๆก็จะ list มาเลยค่ะ งานนี้ใครไปกี่คน เด็กๆก็จะจัดการกันเอง พอได้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ได้รายชื่อแล้ว นักดนตรีก็พร้อมตอนเช้าค่ะ คุณครูยังมาไม่ถึงโรงเรียนเลย ภาพที่คุณครูเห็นทุกวัน เด็กๆจะทำการฝึกซ้อมกันเอง ทั้งเช้าและเย็น โดยคุณครูจะมาดูความเรียบร้อยว่า วันนี้เรียบร้อยแล้วยัง กระบวนการท่ารำถูกต้องไหม เป๊ะไหมอันนี้คือกระบวนการที่ครูมาดูในเรื่องของการฝึกซ้อมออกแบบท่ารำนักเรียนจะเป็นผู้ดำเนินการเองค่ะ
โครงการ รำมโนราขั้นพื้นฐานถือว่าเป็นศาสตร์ของชาวบ้านให้เด็กๆและคนในพื้นที่เขตเทศบาลสวีได้เรียนรู้การรำมโนราในช่วงปิดเทอมนะครับ
หลังจากที่มีความพยายามจากหลายฝ่ายที่ร่วมกันช่วยฟื้นฟูศิลปะการแสดงโนราขึ้นมา ฤดูกาลใหม่แห่งโนรา ก็จะเริ่มเวียนมาอีกครั้ง
นอกจากด้านวิชาการแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เด็กได้แสดงออก ได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมมโนราแรกๆก็คือซ้อมเด็กทั้งโรงเรียนเลย ก็คือซ้อมซ้อมทั้งหมดก่อน แล้วก็ค่อยคัดเลือกเด็กที่มีแววมีความถนัดจริงๆ จุดแรกเริ่มก็มาจากมโนราตัวอ่อนนะคะเพราะผอเชื่อเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีศักยภาพนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำได้หากมีการฝึกฝนบ่อยๆ
หนูฝึกโนราตัวอ่อนมาตั้งแต่ป สี่ ค่ะ หนูรำโนราเป็นมาก่อนแล้วค่ะ แล้วก็คุณครูวินัทมาสอนให้ตัวอ่อนวันละสองชั่วโมงค่ะ ดีใจที่ทำตัวอ่อนได้ค่ะ เมื่อก่อนอยากทำแต่ว่าทำไม่ได้ค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูดีใจที่ได้สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ และได้สืบทอดไปให้น้องๆต่อค่ะ
ในบางท้องที่ยังได้มีการประยุกต์การรำโนราให้เป็นรูปแบบหนึ่งของการบริหารร่างกาย
คือสาเหตุที่การนำโนรามาเป็นโนราบิกนั้นเดิมนั้นการเต้นแอโรบิกเราจะใช้ดนตรีสากลซะเป็นส่วนใหญ่กระผมเองก็อยากจะคิด แนวเอาดนตรีพื้นบ้านมาเป็นการออกกำลังกายให้กับลูกๆหลานๆได้มีโอกาสถ่ายทอดไปยังรุ่นสู่รุ่นในโอกาสต่อไปครับ
จากระดับอุดมศึกษาสู่โนรารุ่นเยาว์วัยประถม จากความศรัทธาในระดับจิตวิญญาณ สู่คุณประโยชน์ด้านกายภาพและสุขภาพ รูปแบบการร่ายรำเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าตามกาละและโอกาส
หนูฝึกโนราบิกในทุกเช้าค่ะ ก็จะมีคุณครูมาฝึกสอนให้อะค่ะ ได้ออกกำลังกายค่ะ ดีใจค่ะที่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่นอ้ายไว้ค่ะ
เราต่อยอดก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนะครับ ก็จะมีผู้ปกครองชุมชนนะครับมาเชิญนักเรียนไปร่วมกิจกรรมในการ รำในงานโอกาสต่างๆนะครับ เช่นงานแก้บนงานศพต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนอีกทางหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านก็ภูมิใจกับพ่อแม่ของพ่อของลูกหลานนี่ครับก็ภูมิใจมากครับตอนนี้เขามีเด็กมันกล้าแสดงออกกับตอนนี้เด็กกล้าแสดงออกและมีรายได้เสริมในการเรียนการศึกษาอะไรพวกนี้ครับ
ในความรู้สึกผมคำว่าวัฒนธรรมไม่มีคำว่าผิดว่าถูกวัฒนะหมายถึงการพัฒนาเพราะฉะนั้นถ้าเราพัฒนาเพื่อไปสู่การต่อยอดได้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างน้อย การที่เราเอาท่ารำไปใส่ในลายแดนเป็นการเต้นโดยโดยท่ารำมโนราเนี่ยก็มันสามารถต่อยอดได้
เวลาติดขัดอะไรนะครับ ครูผู้สอนที่มีความรู้ไม่มากพอนะก็จะไปปรึกษากับโนรานะที่รำเก่งๆหรือหัวหน้าคณะโนราให้มาช่วยเพิ่มเติมนะว่าการรำอย่างนี้เป็นยังไงนะครับเพราะความรู้เรื่องโนราหรือศาสตร์ศิลป์โนราก็ได้รับการเผยแพร่มากขึ้นเพราะสิ่งต่างเหล่านี้เชื่อว่าการถ่ายทอด ผ่าน ชั้นเยาวชน นะไปสู่เยาวชนรุ่นต่อไปนะก็คงจะต้องมีอยู่แล้วเพราะการกระตุ้นของ คุณครูก็มีนะ สถาบันการศึกษาเมื่อมีการประกวดเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ เยาวชนโนรานะได้สัมผัสกับเรื่องโนรามากขึ้นคงจะต้องหนึ่งประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นแหละนอกจากนั้นที่สำคัญคือให้ทุนการศึกษา นะ ว่าผู้ที่มีความสามารถด้านศิลปวัฒนธรรมหรือว่าทำทางด้านการรำโนรา ให้ทุนเรียนฟรีเลยจนจบปริญญาตรีหรือไม่ก็ให้เงินเป็นก้อนแล้วสนับสนุนเขาแต่ว่าระดับคะแนนการเรียนจะต้องไม่ต่ำกว่านั้นกว่านี้เพื่อที่จะให้เรื่องศิลปวัฒนธรรมของไทยนะดำรงอยู่และก็พัฒนาต่อไป
การรำมโนราสามารถนำไปเป็นความสามารถพิเศษในการเข้าศึกษาต่อในระดับต่อไปได้เลยค่ะ ภูมิใจค่ะที่ได้รำมโนราเป็นได้เจอเพื่อนๆรุ่นน้องใหม่ๆที่เข้ามาในแต่ละปีค่ะ
ส่วนตัวหนูหนูก็จะรำต่อไปค่ะ เพราะว่าส่วนตัวอยากเป็นครูนาฏศิลป์ค่ะ แล้วก็อยากจะมีความรู้ต่อในด้านนี้ ก็เลยอยากจะศึกษาต่อไปค่ะ
ผมอยากเป็นโนราใหญ่ ผมอยากตัดจุก เวลาเราเห็นคนเยอะๆ มันสามารถทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้เราอยากรำแล้วเราจะรำให้ดีที่สุด
หนูก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้มาเรียนเอกโนรานะคะ เพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาเป็นมรดก แล้วตอนนี้นะคะโนราก็ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมคะของยูเนสโก แล้วหนูคิดว่าโนราค่ะเป็นสิ่งที่ต้องสืบทอดกันต่อไป และตัวหนูเองนะคะ หนูก็พร้อมที่จะสืบทอดโนรา ให้ทุกๆคนที่สนใจค่ะ
เยาวชนรุ่นใหม่เปรียบได้กับเมล็ดพันธุ์แห่งโนราที่ได้ถูกหย่อนลงในผืนดินปักใต้ รอเวลาและการดูแลสนับสนุนที่เพียงพอ พวกเขา ก็จะผลิใบงอกงามขึ้นเป็นไม้ใหญ่ ประคับประคองโลกแห่งโนรา ให้ยืนหยัดอยู่ได้ ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลง กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม